สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับวิชาสังคมศึกษาของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่อง การปฏิบัติตนตามข้อตกลง กฎ ระเบียบ หน้าที่ในชีวิตประจำวันกันค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนในโรงเรียน การปฏิบัติตนในโรงเรียน เมื่ออยู่ในโรงเรียน นักเรียนควรปฏิบัติตนตามข้อตกลง กติกา กฎ ระเบียบ หน้าที่ในโรงเรียน เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ 1. ก่อนเข้าห้องเรียน ควรปฏิบัติตนดังนี้ 1. ไปถึงโรงเรียนตรงตามเวลาที่โรงเรียนกำหนด 2. ทำความเคารพครูเวรประจำวันที่บริเวณหน้าประตูทางเข้าโรงเรียน 3. เข้าแถวยืนตรงเคารพธงชาติ รวมทั้งฟังโอวาทและคำชี้แจงจากครูด้วยความสงบเรียบร้อย ไม่พูดคุยกัน 2. ขณะอยู่ในห้องเรียนควรปฏิบัติตนดังนี้ 1. เข้าห้องเรียนตามเวลาและสถานที่ที่กำหนดไว้ในตารางเรียน 2. ตั้งใจเรียน ไม่พูดคุยขณะครูสอน 3. ขออนุญาตครูผู้สอนเมื่อต้องออกนอกห้องเรียนหรือก่อนเข้าห้องเรียน 4. ดูแลรักษาห้องเรียนให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และทิ้งขยะลงในถังขยะที่จัดเตรียมไว้ 5. ไม่วาดภาพหรือขีดเขียนบนโต๊ะและเก้าอี้ ไม่ขูดหรือขีดโต๊ะและเก้าอี้ให้เสียหาย ขณะที่ครูสอนนะคะ นักเรียนควรตั้งใจเรียนเพื่อให้ได้ความรู้นะคะ 3. การแสดงความเคารพ ควรปฏิบัติตนดังนี้ 1. เมื่อครูเข้ามาในห้องเรียน นักเรียนต้องลุกขึ้นยืน แสดงความเคารพโดยการไหว้ และกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ 2. ขณะพูดกับครู ถ้าครูนั่งเก้าอี้ ให้นักเรียนนั่งคุกเข่า หรือยืนตรง ห่างพอสมควร เท้าชิดกัน มือประสานกันไว้ด้านหน้า 3. ยกมือไหว้ก่อนเข้าห้องและหลังพบครู รวมทั้งขณะครูเดินผ่าน 4. การรับประทานอาหาร ควรปฏิบัติตนดังนี้ 1. เข้าแถวซื้ออาหารให้เป็นระเบียบตามลำดับก่อน หลัง 2. รับประทานอาหารในบริเวณที่โรงเรียนกำหนด 3. เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ให้นำภาชนะไปวางในบริเวณที่กำหนดไว้ และนำเศษอาหารทิ้งลงในภาชนะที่จัดไว้ให้เรียบร้อย 5. การปฏิบัติตนโดยทั่วไปเมื่ออยู่ในโรงเรียน ควรปฏิบัติตนดังนี้ 1. แต่งกายให้สะอาดเรียบร้อย และถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน 2. ใช้วาจาสุภาพและไม่พูดคำหยาบ 3. ไม่ทะเลาะวิวาทกันหรือรังแกผู้อื่น 4. ดูแลและรักษาความสะอาดบริเวณโรงเรียน และไม่ทำลายทรัพย์สินของโรงเรียนให้เกิดความเสียหาย 5. ไม่พูดคุยหรือส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นในห้องสมุด 6. ไม่ลักขโมยทรัพย์สินของเพื่อนหรือของโรงเรียน วันนี้คุณครูมีวิดีโอมาให้นักเรียนดู เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ
สภาพแวดล้อมโรงเรียนที่ปลอดภัย เด็กไทยสุขภาพดี สวัสดีครับเด็กๆ เห็นไหมว่าโรงเรียนของเราสะอาด สวยงาม สามารถวิ่งเล่นได้อย่างไม่ต้องกลัวบาดเจ็บ เพราะมีการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้ปลอดภัยนั่นเอง แล้วต้องทำอย่างไรบ้าง ตามครูมาดูกันเลย เราต้องช่วยกันสังเกตและดูแลพื้นที่บริเวณโรงเรียน ตัดแต่งกิ่งไม้ สนามหญ้าไม่ให้รก เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นที่อยู่ของสัตว์มีพิษ ไม่ให้มีน้ำขังในภาชนะต่างๆ เพื่อป้องกันแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย บริเวณบ่อน้ำต้องล้อมรั้วและติดป้ายเตือน และเด็กๆต้องไม่ลงไปเล่นน้ำเด็ดขาด เพราะอาจจมน้ำได้ สนามฟุตบอล สนามเด็กเล่น เด็กๆต้องช่วยกันสังเกต พื้นสนามต้องเรียบ ไม่ขรุขระ ไม่มีอิฐ หิน ไม่วางของเกะกะ ชิงช้า ม้าหมุน หรือเครื่องเล่นต่างๆ ต้องยึดติดกับพื้นอย่างมั่นคง สภาพดี แข็งแรง และไม่ชำรุด สำหรับห้องเรียน เด็กๆต้องช่วยกันรักษาความสะอาดอยู่เป็นประจำ เปิดหน้าต่างระบายอากาศ จัดห้องให้เป็นระเบียบ ตรวจดูโต๊ะ เก้าอี้ ต้องแข็งแรง ไม่ชำรุด มาดูโรงอาหารกันครับ เด็กๆต้องช่วยกันรักษาความสะอาด ควรสังเกตดูว่ามีแสงสว่างมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน อากาศถ่ายเทดี โต๊ะ เก้าอี้ สภาพดีพร้อมใช้งาน จาน ชาม ช้อน ควรใช้แบบเป็นสแตนเลส อลูมิเนียม หรือกระเบื้องเคลือบขาวไม่มีลาย ป้องกันการปนเปื้อนสารเคมีเข้าร่างกาย สำหรับภาชนะใส่น้ำดื่ม ต้องล้างทำความสะอาดสม่ำเสมอ ใช้แก้วน้ำประจำตัว ไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกัน ป้องกันโรคติดต่อนะครับ ที่สำคัญเด็กๆต้องล้างมือก่อนกินอาหารทุกครั้ง เลือกกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ถ้ากินอาหารร่วมกันต้องใช้ช้อนกลาง อย่าลืมดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้วด้วยนะครับ หลังกินอาหารเสร็จ เด็กๆต้องเก็บจาน ช้อน นำไปล้างให้สะอาด ด้วยน้ำยาล้างจาน และล้างด้วยน้ำสะอาด2 ครั้ง หรือล้างผ่านน้ำไหล คว่ำให้แห้ง เก็บให้มิดชิด และอย่าลืมทิ้งเศษอาหารหรือขยะลงในถังให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันหนู แมลงวัน แมลงสาบ และลดการแพร่เชื้อโรคได้ด้วยนะครับ สำหรับแม่ครัวที่ปรุงอาหาร เด็กๆต้องสังเกตดูว่ามีสุขภาพแข็งแรง ตัดเล็บสั้น แต่งกายสะอาด สวมผ้ากันเปื้อนสีอ่อนและหมวกคลุมผม ไม่สูบบุหรี่ขณะทำอาหาร สำหรับอาหารที่ปรุงสุกแล้ว ต้องไม่ใช้มือหยิบอาหารโดยตรง และควรเก็บอาหารในตู้ หรือมีฝาชีครอบ เด็กๆครับ รู้หรือไม่ว่าการทิ้งขยะลงถังจะทำให้โรงเรียนของเราสะอาด น่าอยู่ เป็นระเบียบ ก่อนอื่นเราต้องสังเกตถังขยะในโรงเรียนก่อน ถังขยะต้องไม่รั่วซึม มีฝาปิดมิดชิด แบบนี้ไง แล้วถังขยะมีกี่แบบกี่สีกันนะ มาทำความรู้จักกับถังขยะกันดีกว่า ถังขยะสีเขียวสำหรับใส่ขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร เศษผักผลไม้ เปลือกไข่ ใบไม้ ถังขยะสีเหลืองสำหรับใส่ขยะรีไซเคิล นำมาแปรรูปใช้ใหม่หรือขายได้ เช่น ขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระดาษ ถังขยะสีส้มสำหรับใส่ขยะอันตราย เช่น ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ แบตเตอรี่ และถังขยะสีน้ำเงินสำหรับใส่ขยะทั่วไป ซึ่งเป็นขยะที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้อีก เช่น ถุงพลาสติก เปลือกลูกอม กระดาษทิชชู่ รู้อย่างนี้แล้วเด็กๆต้องทิ้งขยะลงถังทุกครั้ง และทิ้งให้ถูกถัง แล้วอย่าลืมบอกเพื่อนๆให้ทำตามด้วยนะครับ สำหรับเด็กๆที่อยู่โรงเรียนประจำ ต้องใส่ใจทำความสะอาดห้องนอน เก็บที่นอน หมอน มุ้งให้เรียบร้อย นำไปผึ่งแดดสัปดาห์ละครั้ง หากไม่ติดมุ้งลวด ต้องกางมุ้งนอนทุกครั้ง ป้องกันยุง หรือแมลงต่างๆ มาดูห้องน้ำกันครับ เด็กๆต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดเป็นประจำ ไม่ให้มีกลิ่นเหม็น อย่าทำพื้นห้องน้ำเปียก เพราะสกปรก ลื่นล้มได้ อากาศถ่ายเทดี แสงสว่างมองเห็นได้ชัดเจน และที่สำคัญ เด็กๆต้องใช้ส้วมอย่างถูกวิธีด้วยนะครับ ดังนี้ ส้วมนั่งราบ ต้องนั่งที่ฝารองนั่ง เท้าวางที่พื้น ถ้าเป็นส้วมนั่งยอง ให้ขึ้นไปเหยียบตรงที่วางเท้าแล้วนั่งยอง ไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งของใดๆลงในโถส้วม ราดน้ำหรือกดชักโครกทุกครั้งหลังใช้ส้วม ไม่ใช้เท้ากดชักโครกแทนมือ เมื่อใช้เสร็จแล้ว อย่าลืมล้างมือด้วยสบู่ หรือน้ำยาล้างมือทุกครั้งนะครับ เด็กๆครับ เรามาทดสอบความเข้าใจกันหน่อยดีกว่า เด็กๆคิดว่าถังขยะสีเหลืองใช้สำหรับใส่ขยะประเภทไหนครับ ถังขยะสีเหลืองสำหรับใส่ขยะรีไซเคิล เช่น ขวดแก้ว พลาสติก กระดาษ ขยะรีไซเคิลเหล่านี้สามารถเก็บไว้ขาย ทำให้ได้เงินไว้กินขนมอีกด้วย เด็กๆรู้ไหมครับ เราควรกินอาหารอย่างไรให้ปลอดภัยและสุขภาพดี เด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารทุกครั้ง เลือกกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ และถ้ากินอาหารร่วมกับคนอื่น ต้องใช้ช้อนกลางและใช้แก้วน้ำส่วนตัว เพื่อสุขภาพที่ดีไม่เป็นโรคครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้ปลอดภัย น่าอยู่ รวมทั้งวิธีการดูแลตนเอง อย่าลืมนำไปปฏิบัติเพื่อสุขภาพที่ดีกันทุกคนนะครับ
ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียว 1. ข้อใดคือหน้าที่ของนักเรียน กไก่ ตั้งใจทำงานบ้าน ขอไข่ ตั้งใจเรียนหนังสือ คอควาย ตั้งใจเลี้ยงน้อง 2. ขณะที่ครูกำลังสอนหนังสือ นักเรียนควรทำอย่างไร กไก่ ตั้งใจเรียน ขอไข่ ชวนเพื่อนคุยเบาๆ คอควาย นอนหลับในห้อง 3. นักเรียนควรรับประทานอาหารที่ใด กไก่ ใต้ต้นไม้ ขอไข่ โรงอาหาร คอควาย ในห้องเรียน 4. ใครมีหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาดภายในโรงเรียน กไก่ ภารโรง ขอไข่ คุณครู คอควาย ทุกคนในโรงเรียน นักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ อย่าลืมดูแลสุขภาพโดยการสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือกันบ่อยๆ สวัสดีค่ะ